เอาละครับ สวัสดีครับผม พบกับ ช่องบูชะศิลป์รับปั้นพ่อแก่นะครับ หายไปหลายวันเลยครับผม พอดีเร่งทำงานอยู่ครับ วันนี้รับชม องค์ปู่บรมครู108นะครับผม หน้าตัก 12 นิ้ว เนื้อว่านมงคลครับ อันนี้งานตามสั่งนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับผม เป็นปางประธานพรครับผม ทำสีเก่า ถือไม้เท้าพญานาคครับ นั่งบนอาสนะครับผม หากท่านใดสนใจนะครับผม สามารถติดต่อสั่งปั้นได้นะครับผม เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดช่องการทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะครับผม หากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์เพจบูชะศิลป์รับปั้นพ่อแก่ใน Facebook ด้วยนะครับผม เอาล่ะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ